ถ้าพูดถึงการลดน้ำหนักนะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะเกี่ยวข้องกับคำว่าพลังงานหรือแคลอรี่ ตามภาพนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสมดุลพลังงานก็คือ แคลอรี่ in และแคลอรี่ out นะคะ ร่างกายเราเนี่ยเวลาเราใช้ชีวิตเดินไปเดินมาทำงานออกกำลังกายนะคะ มันจะใช้พลังงานเนาะหน่วยเป็นแคลอรี่นะคะ ซึ่งเรียกว่าแคลอรี่ out เนาะก็ประกอบไปด้วย บี เอ็ม อาร์ ที่เราพูดถึงเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็ daily activity นะคะ นั่นก็คือกิจกรรมที่เราใช้ในแต่ละวันนะคะ แล้วก็บวกกับการออกกำลังกายทั้งหมดเนี่ยก็คือแคลอรี่ที่เราใช้ออกไป ส่วนแคลอรี่ที่เรารับเข้ามานะคะ ก็ได้มาจากอาหาร อาหารทุกอย่างเนี่ยมีค่าพลังงานทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมื้ออาหารขนมหรือว่าน้ำดื่มที่มีรสชาติต่างๆนะคะ ยกเว้นน้ำเปล่าเนี่ยก็จะมีแคลอรี่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรารักษาสมดุลพลังงาน in out ไว้ได้นะคะ ก็คือไม่มากไม่น้อยเกินไปทั้งสองอย่างเนี่ยมันจะพอดีพอดีก็คือน้ำหนักไม่ขึ้นไม่ลง แต่ปัญหาก็คือว่าการที่เรากินเยอะเกินไปหรือใช้พลังงานน้อยมากๆเนี่ยนะคะทำให้ น้ำหนักตัวเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันเหลือสะสมเป็นไขมันในร่างกายของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในการลดน้ำหนัก solution ของมันก็คือการกินให้น้อยกว่าใช้นะคะ หรือใช้พลังงานเนี่ยมากกว่าที่เรากินเข้ามานั่นเอง ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วน้อยกว่าเท่าไหร่ถึงจะเป็นเท่าไหร่นะคะ สมการง่ายๆเนี่ยคือ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แคลอรี่ จะเท่ากับไขมันที่สะสมเนี่ยหนึ่งกิโลกรัม หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเรากินสะสม มากกว่าที่ใช้งานออกไปนะคะ ครบ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แคลอรี่เนี่ยน้ำหนักจะขึ้น หนึ่งกิโลกรัม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากินมาหลายหมื่นแคลนะเวลาที่เราน้ำหนักขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ในการลดน้ำหนักของเราก็คือควรจะคำนวณแคลอรี่ด้วยนะคะว่าเรากินน้อยกว่าที่ใช้เนี่ยสะสมเป็นระยะเวลาหนึ่งเพื่อให้มันครบ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แคลอรี่เนี่ยน้ำหนักที่เป็นไขมันเนี่ยก็จะลดไปได้นะคะ หนึ่งกิโลกรัม ฟังดูอย่างนี้อาจจะดูซับซ้อนหรือว่าสับสนนะคะว่าแล้วมันจะยังไงนับเท่าไหร่มีความยุ่งยากหรือเปล่านะคะ ลองดูตัวเลขง่ายๆ พลังงานที่เราใช้ออกไปนะคะ ก็คือ ผู้หญิงโดยเฉลี่ยนะคะ ผู้หญิงเนี่ยจะใช้อาจจะใช้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ถึง สองพัน ผู้ชายใช้ประมาณ สองพัน ถึงประมาณ สองพันห้าร้อย อันนี้แล้วแต่คนเนาะ แล้วแต่น้ำหนักตัว แล้วก็ระบบเผาผลาญของตัวเอง แล้วก็กิจกรรมที่ใช้ในแต่ละวันนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะลดน้ำหนักก็ต้องลองดูแคลอรี่ว่าอาจจะดูสัก หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะคะ แล้วก็อาจจะออกกำลังกายเพิ่มเนาะ เพื่อที่จะทำให้มันติดลบพลังงาน เราลองดูตัวเลขคร่าวๆนะคะ สมมุติ ตัวเราเป็นผู้หญิงใช้พลังงานประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แคลอรี่ต่อวัน นะคะ ไม่รวมการออกกำลังกายนะคะ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้น เราอาจจะเพิ่มการออกกำลังกายหรือเพิ่มการเดินในแต่ละวัน แล้วกลายเป็นว่าเราใช้เนี่ยประมาณวันละ สองพัน อันนี้สมมุติตัวเลขให้ดูนะคะ แล้วเราลองควบคุมอาหารให้ ไม่เกินวันละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่ หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่เนี่ยก็คิดง่ายๆอาจจะประมาณมื้อละ สี่ร้อย แคลอรี่นะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละวันเนี่ยมันจะมีส่วนต่างอยู่ แปดร้อย แคลอรี่ ถ้าเราทำติดต่อกัน สิบ วันนะคะ มันก็จะครบ แปดพัน แคลอรี่แล้ว เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยภายใน สิบ วันเนี่ยนะเรามีโอกาสในการที่จะลดน้ำหนักได้ หนึ่ง กิโลที่เป็นไขมัน โอเค พออย่างนี้อาจจะดูแบบโอเคมีความหวังหรือพอเข้าใจเห็นทิศทางนะคะว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไง ก็คือใช้พลังงานให้ก็คือใช้พลังงานให้เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ควบคุมแคลอรี่ที่กินเนี่ยให้ให้น้อยลงนะคะ แต่ว่าต้องมีคุณภาพสารอาหารที่ครบด้วยนะคะ อันนี้สำคัญ เดี๋ยวจะพูดถึงในคลิปหน้า ทีนี้เราทราบแล้วนะว่าโจทย์ของเราเนี่ยก็คือการใช้พลังงานเพิ่มเนาะเพื่อออกกำลังกายเพิ่มนะคะ แล้วก็ลดพลังงานที่กินนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอ่อลองดูด้วยว่าค่าพลังงานที่เราใช้ออกไปเนี่ยมันแต่ละอย่างแต่ละกิจกรรมเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่เราจะได้พอกะประมาณได้นะ อย่างในภาพนี้เนี่ยก็จะสรุปตัวเลขมาให้ดูคร่าวๆสำหรับคนน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบสอง นะคะ แต่ละประเภทของการออกกำลังกายเนี่ยก็จะใช้พลังงานไม่เท่ากัน สมมุติเราเล่นโยคะนะคะ ก็จะใช้พลังงานประมาณ สองร้อยแปดสิบ แคลอรี่นะคะใน หนึ่ง ชั่วโมง หรือถ้าวิ่งนะคะเร็วหน่อยนะคะ ก็จะใช้พลังงานประมาณ เจ็ดร้อย แคลอรี่นะคะต่อ หนึ่ง ชั่วโมงเช่นเดียวกัน หรือตีเทนนิสนะคะ ก็จะใช้พลังงานประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ แคลอรี่ใน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวเลขแคลอรี่เนี่ย ขึ้นลงเนาะตามความหนักนะของ กิจกรรมนั้นๆ ถ้าหนักถ้าเหนื่อย ถ้าไม่หยุดเลยเนี่ยก็จะใช้พลังงานเยอะนะคะ ถ้าชิวๆเดินเล่นนะคะ ก็จะใช้แบบร้อย สองร้อยเท่านั้นเองเนาะ อันนี้เป็นค่ากิจกรรมที่เวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเราจะใช้พลังงานเท่านี้นะคะ ก็ลองเลือกกิจกรรมแล้วก็พยายาม ออกกำลังกายกันดู ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งที่เรากินเข้ามาเนี่ย อันเนี้ยต้องควบคุมนะคะ ถ้าไม่ควบคุมเนี่ยเดี๋ยวมันเลยเถิดนะคะ ค่าแคลอรี่ในอาหารเนี่ยจะบอกว่า อาหารทั่วไปที่เราหากินได้ง่ายในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีค่าแคลอรี่ค่อนข้างสูงเนาะ เราต้องพยายามหลีกเลี่ยงน้ำมันนะคะ หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ติดมันแล้วก็แป้งต่างๆนะคะ ถ้าเราลองดูตามภาพนี้อาหารเช้ายอดนิยมเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งแคลอรี่ค่อนข้าง ตั้งแต่ สองร้อย ถึง ห้าร้อย แคลอรี่เลย แล้วแต่ปริมาณที่เรากินด้วยนะคะ อันนี้อยากให้ดูเป็นตัวเลขคร่าวๆให้พอกับ ปริมาณได้ ง่ายๆเลยถ้าเป็นของทอดของผัดเนี่ยแคลอรี่อาจจะ สี่ร้อย อัพนะ ถ้าเป็นต้มนึ่งย่างแบบไม่ใช้น้ำมันแคลอรี่อาจจะ สี่ ไม่เกิน สี่ร้อย น้ำหวานเครื่องดื่มต่างๆ กาแฟชา ชานมไข่มุกเนี่ยมีแคลอรี่ทั้งหมดนะคะ อาหารกลางวันอะอะไรที่เป็นประเภทผัดหรือใช้น้ำมันเข้ามาอย่างเช่นกะเพราอย่างเงี้ยก็อาจจะมีแคลอรี่ที่เกิดจากน้ำมันเนี่ยเยอะนะคะ แต่ถ้าเกิดเรากินกะเพราแต่ว่า ไม่ผัดน้ำมันเนี่ย อันนี้แคลอรี่ก็จะน้อยลงมาเยอะนะคะ ก็ต้อง เลือกวิธีการปรุงอาหารให้ดีด้วย ของว่างเบรกต่างๆ ขนมปังของหวานแม้กระทั่งผลไม้เนี่ยก็มีแคลอรี่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในแต่ละวันนะคะ เราควรจะพยายามบันทึก ปริมาณแคลอรี่ ปริมาณอาหารที่เรากินก่อน แล้วเราค่อยมา map ดูว่าแคลอรี่เนี่ยมันเท่าไหร่รวมทั้งวันเราได้ปริมาณเท่าไหร่แล้วเราลองปรับดู หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการนับแคลอรี่นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ายุ่งยากแล้วก็เครียด แล้วก็รู้สึกว่า สุดท้ายเราก็ไม่รู้แน่นอนว่าอะไรมันเท่าไหร่ เพราะเราไม่รู้ปริมาณที่แน่นอนนะคะ ก็อยากจะบอกอย่างนี้เป็นทิปส์ง่ายๆนะคะว่าเราสมมุติเรามีโควต้าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่นะคะ เรากินสามมื้อนะคะ ฉะนั้นเราก็จะได้มื้อละประมาณ สี่ร้อย แคลอรี่ อันเนี้ย จะ manage ได้ การที่จะ manage ได้ง่ายนะคะ หรือจัดการได้ง่ายเนี่ยก็คือตัดมื้อย่อยก่อน ก็คือพวกน้ำดื่มที่มีแคลอรี่น้ำหวานต่างๆนะคะ ตัดออกไปก่อน นะคะ แล้วก็ขนม ของว่างนะคะ ตัดออกไปก่อนนะคะ แล้ว เรากินให้ครบสามมื้อ เราก็จะมีโควต้าประมาณ สี่ร้อย แคลอรี่ในแต่ละมื้อนะคะ ซึ่งมันมากเพียงพอที่ทำให้เราอิ่ม นะคะ ในช่วงเวลาในมื้อนั้นๆเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ตัดของว่างแล้วก็น้ำหวานน้ำที่มีแคลอรี่นะคะ แล้วกินสามมื้อหลัก นะคะ อย่างพออิ่มเราจะควบคุมแคลอรี่ได้ค่อนข้างโอเคแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการควบคุมแคลอรี่ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเนาะ แต่ถ้าเรามีโอกาสในการศึกษาตัวเลขดูด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ย มีประสิทธิภาพมากขึ้น